สวัสดี ข้าราชการ 2,500 สวัสดีข้าราชการ 2,500 มท.ถ้าไม่บริสุทธิ์อย่าไปไล่คนอื่นอย่าไปสอบคนอื่นเขา หรือว่าพี่แกหรือว่าน้องแก หรือว่าประเภทคานตามกันออกมา อย่าไปสอบแล้วก็เรื่องการเมือง อย่าไปพูดอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แล้วก็ครอบครัวเดียวกัน คลออบ คลอแม่นอากาศว เอดออียอวา อย่าไปคุยมากเรื่องการเมืองมันจะผิดกันนะ จำไว้นะ หลากหลายสาขาอาชีพอยู่ใน จุดเดียวกันก็เรียกว่ามันเป็นจุดล่อแหลม ผมอดิศักดิ์ ธานีเนียมผมเคยติดคุกอยู่รจ.อุดรธานี แต่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากร.10แล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นผมอยู่โรงงานถักแห ผมได้สอนคนมาเยอะ สอนคนให้ถักแห แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจ คนเมืองเลยมันเยอะ อยู่โรงงานถักแห ผมอยู่ตรงจุดนั้น
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ปีหนึ่งหรือเปล่าวะ เดี๋ยวกูไล่ดูก่อน กูเข้าไป40ปีหนึ่งปีกว่าปีกว่าปีฝ่า คนเมืองเลยมันเยอะ โอเคนะ คนนี้ลูกน้องเยอะเกินไป